มือปราบสิบทิศภาคสอง จากบทประพันธ์ของสิงห์ขอน อาญานรก ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ห้องขังของโรงพักตากงาแห่งนี้มีเพียงสองห้องเท่านั้นเป็นห้องขังหญิงและชายอยู่บนชั้นสองของโรงพักแต่ว่าห้องขังทั้งสองไม่ได้อยู่ติดกันอย่างแน่นอนเพราะขืนอยู่ติดกันเกิดเรื่องแน่ๆจึงมีห้องธุรการฝ่ายปราบปรามกั้นอยู่ตรงกลาง อรไทยนั้นร้องไห้ไม่ยอมหยุดทั้งยังฟูมฟายตลอดเวลาไม่ยอมรับว่ายาบ้าเหล่านั้นที่ตำรวจค้นได้ในห้องพักเป็นของเธอแต่ตำรวจหญิงสองนายที่คุมตัวเธอมาไม่ฟังเสียงใดๆทั้งสิ้นผลักเข้าห้องขังปิดประตูโครมครามตามหลัง ที่ห้องขังชายก็เหมือนกันตำรวจที่คุมตัวในอาคมมาผลักเข้าไปในห้องขังอย่างไม่ให้เกียรติใดๆทั้งสิ้นอาคมรีบไปเกาะประตูลูกกรงโวยวายแหลกลานแต่ไม่มีใครฟังในที่สุดเขาก็ซบหน้าลงกับท่อนแขนร้องไห้เบาๆขณะนั้นมีมือมาตบไหล่ขวาเบาๆอาคมเงยหน้าหันขวับไปทันทีพร้อมกับถามเสียงกร้าว เอ็งมาอยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ผมเข้ามาก่อนหน้าคุณเพียงชั่วโมงเศษเองครับโดนข้อหาอะไรเฮโรอีนครับบ้าหน้าตาออกดีทำไมล่อผงวะ เฮ้อผมติดมันมานานแล้วเลิกยังไงก็เลิกไม่ได้เอ็งบ้านอยู่ไหนล่ะดอนปิน มาทำไมที่นี่วะ ผมมาซื้อของที่ตลาดเลยโดนสิวครับเอ็งชื่ออะไร สงครามครับ อาคมยังมีแก่ใจซักถามเป็นวรรคเป็นเวรทั้งทั้งที่ตนเองก็ร่อแร่ เอ็งมีอาชีพไหมวะมีครับผมปลูกต้นยูคาหลายพันต้นหลายปีก่อนผมมีอาชีพเป็นทนายความแต่ไม่ประสบผลเลยเลิกทำแล้วมาปลูกต้นยูคาครับบ้าเอ็งมีความรู้ด้านกฎหมายดีเป็นถึงทนายความทำไมยังล่อยาอยู่วะ ผมติดมาสมัยเป็นนักเรียนมัธยมปลายแล้วเนื่องจากครอบครัวมีปัญหาพ่อแม่แยกทางกันผมอยู่กับยายแม้จะมีฐานะดีก็ตามแต่ขาดความอบอุ่นครับผมพยายามเลิกหลายสิบครั้งแต่ก็เลิกไม่ได้สักทีดีที่ผมเรียนหนังสือเก่งไม่อย่างนั้นคงลำบากกว่านี้อีก ทั้งคู่หยุดการสนทนาลงเมื่อลัคนาหิ้วถุงอาหารกล่องมาสองกล่องกาแฟเย็นสองถุงมาที่หน้าห้องขังสิบเวรตามมาเปิดประตูห้องขังเสียงดังแกรกกรากลัคนายื่นถุงข้าวกล่องกับถุงกาแฟให้ยังไม่ทันได้พูดอะไรกับคนข้างในสิบเวรก็ปิดประตูโครมครามแล้วก็เดินจากไป สงครามยื่นอาหารกล่องหนึ่งกล่องกาแฟหนึ่งถุงให้กับอาคม ผมให้คุณครับเฮ้ยข้ากินอะไรไม่ลงขอบใจเว้ยรับไว้เถอะไม่กินเวลานี้ก็เก็บไว้กินมื้อหน้าเพราะมื้อกลางวันตำรวจเขาไม่เลี้ยงข้าวหรอกอีกอย่างถ้าญาติคุณยังไม่มาเยี่ยมก็จะได้กินแก้หิวอย่างน้อยก็ดื่มกาแฟเย็นแก้กระหายก็ยังดีครับ อาคมรู้สึกคอแห้งผากขึ้นมาทันทีทันใดเมื่อโวยแหลกเอากับตำรวจอยู่พักใหญ่จึงเอื้อมมือไปรับถุงกาแฟและข้าวกล่องขอบใจว่า จากนั้นพนักงานอนามัยผู้มีเงื่อนงำน่าสงสัยก็เดินไปข้างหลังห้องขังเพื่อเปิดโอกาสให้สงครามได้คุยกับลัคนาได้สะดวก มือปราบสิบแผ่นดินวางข้าวกล่องและถุงกาแฟไว้ข้างๆห้องขังผวาไปที่ประตูห้องขังซึ่งเป็นลูกกรงนายตำรวจหญิงยืนเกาะซี่กรงมองด้วยสายตาชนิดหนึ่งพอจะแปลความของสายตาออกมาในทำนองว่า ท่านลงทุนถึงเพียงนี้หาไม่ได้อีกแล้วนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับนี้ทำงานแบบจริงจังถึงลูกถึงคนตีนติดดินเช่นนี้ ร้อยเวรว่ายังไงบ้างเขารีบถามเสียงรัวแผ่วเบา เย็นวันนี้ราวๆหกโมงเย็นร้อยเวรนัดให้ดิฉันไปพบที่ห้องพักกำชับให้ไปให้ได้และจะปล่อยท่านหาเอากันถึงขนาดนี้หรือนี่เขาเสียงดังขึ้นใบหน้าทะมึงเทิง เธอกลับลอยหน้านิดนึงไม่เห็นแปลกนี่คะร้อยเวรก็ยังหนุ่มแน่นแถมยังโสดด้วยนี่ฉันก็ยังไร้พันธะก็ไปพบกันได้โดยไม่ผิดธรรมเนียมประเพณีอะไร มันมีเจตนาไม่ดีคุณก็รู้อยู่อีกอย่างตอนนี้เรากำลังทำงานลับขืนคุณไปแผนแตกแน่ ดิฉันรับรองว่าจะไม่ให้แตกแปลว่าคุณจะไปพบมันจริงๆค่ะเธอตอบหน้าตายถ้าอย่างนั้นก็จงไปเฝ้ามันที่ห้องเวรสอบสวนไม่ต้องมาเฝ้าผมหรอกเสียเวลาอยู่กับคนแก่ ตอนนี้ยังไม่ไปไหนเพราะยังไม่ถึงเวลานัดคงจะนั่งนั่งนอนยนอยู่แถวนี้ไปก่อนหาหนังสือพิมพ์อ่านบ้างแต่จะซุกอยู่ในมุมนอนใครๆจะได้ไม่เห็นเพราะไม่แน่ว่าจะมีตำรวจบางคนจำดิฉันได้ทานข้าวเสียนะคะ ว่าแล้วเธอก็ถอยหลังไปซุกตัวที่มุมห้องเอาแมกกาซีนมาอ่านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝากไว้ก่อนเถอะแล้วจะสั่งสอนให้เข็ดชอบโยยวนกวนประสาทดีนัก เขาคำรามในลำคอจ้องมองเธอนิดนึงแล้วล่าถอยกลับไปหาแหล่งข่าวสำคัญซึ่งเวลานี้นั่งหลังพิงลูกกรงน้ำตาคลอเบ้ามือปราบสิบทิศนั่งลงใกล้ๆแล้วก็ถาม คุณร้องไห้ทำไมครับของกลางก็ได้ในห้องพักคุณไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่ของข้านะสิอ้าวแล้วเป็นของใครครับไม่รู้เว้ย คุณจะปฏิเสธได้ยังไงเพราะของกลางได้ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าของคุณจะได้ที่ไหนก็ช่างมันไม่ใช่ของข้าจะให้ข้ารับได้ยังไงจะเอาไปตัดหัวโคแห้งที่ไหนข้าก็ไม่รับ อาคมโวยแหลกปฏิเสธเสียงแข็งอีกครั้ง คุณคิดว่าตำรวจเขาเอาของกลางไปใส่อย่างนั้นเหรอไม่รู้ข้านึกอะไรไม่ออกทั้งนั้นเลิกพูดเรื่องนี้ทีเถอะวะข้าสมองจะระเบิดตายอยู่แล้ว ผมขอโทษครับ สงครามขอโทษเสียงสุภาพทำให้อาคมผ่อนอาการกราดเกรี้ยวลง ความจริงแล้วตำรวจสงสัยข้าจะพัวพันกับการตายของหัวหน้าสถานีอนามัยที่ชื่อหมอวัชรีก็เป็นหัวหน้าของข้านั่นแหละแต่หาหลักฐานไม่ได้ก็เลยหาทางค้นห้องพักข้ากับแฟนข้า เองคิดดูสิวะถ้าข้าค้ายาบ้าจริงมีเลยจะเก็บไว้ในบ้านเมื่อรู้ว่าตำรวจกำลังจ้องจับอยู่แต่นี่ข้าไม่ได้ค้ายาบ้าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับมันเลยให้ตายเหอะ แล้วคุณตอนนี้จะแก้ไขเหตุการณ์ยังไงยาบ้าตั้งสี่ห้าร้อยเม็ดคิดเป็นสารบริสุทธิ์ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวโทษแพงนะครับอย่างน้อยก็ยี่สิบปีถึงตลอดชีวิต ข้าจะแถลงการต่อศาลให้หมดเปลือกส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่เวรแต่กรรมเถอะวะ แล้วเรื่องตำรวจสงสัยคุณผัวพันกับการตายของหมอวัชรีล่ะเป็นจริงตามนั้นไหมเรื่องนี้มันซับซ้อนเว้ยเองไม่ต้องรู้ดีกว่า คุณพูดมาแบบนี้ใครๆก็ว่าคุณมีส่วนรู้เห็นด้วยก็รู้บ้างแต่ข้าไม่ได้มีส่วนฆ่าหัวหน้าเรื่องนี้สาบานได้ ผมเป็นทนายความมาหลายปีพอจะให้คำแนะนำคุณได้บ้างนะครับแต่คุณจะต้องเปิดใจพูดกับผมแล้วผมจะช่วยอุดช่องว่างช่องโหว่เวลาขึ้นศาลให้ อาคมจ้องหน้าสงครามเขม็งครุ่นคิดอยู่ครู่นึงแล้วก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเองบอกข้าสิว่าข้าจะทำยังไงในเมื่อยาบ้าไม่ใช่ของข้าและไม่ใช่ของแฟนข้าด้วย หรือเป็นของใครล่ะไม่ทราบข้าปวดกระบาลชิบหายเลยทำไมยาบ้าและยำนั่นถึงมาอยู่ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าได้ที่พูดมาเนี่ยผมพอจะเข้าใจแล้วว่ายาบ้าเหล่านั้นไม่ใช่ของคุณและก็ของแฟนเพราะระยะนี้เลิกขายไปหลายวันแล้วนับแต่เกิดเรื่องหมอวัชรีถูกฆ่าใช่ไหมใช่เองนี่สมเป็นทนายความเก่าว่าวิเคราะห์ได้แม่นยำและก็ทันคนดี ถ้าอย่างนั้นก็มีคนเอาไปใส่ให้ มือปราบสิบแผ่นดินระบุทันทีแน่นอนแต่ข้าคาดไม่ถึงจริงๆว่าจะเป็นแบบนี้และก็คิดไม่ออกว่าใครเป็นคนเอาของมาใส่ให้ข้าตั้งมากมายอย่างเงี้ยคนใส่เป็นใครมีจุดประสงค์อะไรแต่ข้าดูๆแล้วคนใส่ต้องการให้ข้าติดคุกยี่สิบปีถึงตลอดชีวิตเลยทีเดียวนอกนั้นข้าคิดไม่ออกปวดหัวที่สุดเลย มือปราบสิบแผ่นดินค่อยๆเลาะเล็มถามไม่ให้แหล่งข่าวสำคัญรู้ตัว ถ้าอย่างนั้นผมจะวิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้าให้คุณฟังแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดนะครับ เอ็งลองว่ามาสิ อาคมเกิดความสนใจขึ้นมาตามลำดับ คุณบอกผมว่าตำรวจกำลังเพ่งเล็งคุณในเรื่องมีส่วนการตายของหมอวัชรีกับลูกน้องแต่หาพยานหลักฐานไม่ได้ใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นตำรวจนั่นแหละที่เป็นคนทำในเรื่องนี้ผมหมายถึงทำให้ยาบ้าห้าร้อยกว่าเม็ดเข้าไปอยู่ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าของคุณหา อาคมตาโตทันทีงั้นเอ็งบอกข้ามาสิตำรวจทำแบบนี้ทำไม ผมคาดเอานะครับประเดี๋ยวคุณจะถูกนำตัวไปสอบสวนและจะต้องถูกคาดคั้นเรื่องการตายของหมอวัชรีโดยมีคดียาบ้าห้าร้อยเม็ดเป็นเครื่องต่อรองต่อรองอะไร พนักงานอนามัยหนุ่มถามเสียงรัวเร็ว ก็ถ้าเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการตายของหมอวัชรีหากคุณเปิดปุ๊บเขาก็อาจจะกันคุณเป็นพยานหลวงแต่ถ้าไม่เปิดเขาก็จัดการเรื่องที่คุณมียาบ้าห้าร้อยเม็ดทันทีบัดซบที่สุดเหลวชาติจริงๆไอ้ตำรวจพวกนี้ อาคมแค่นเสียงออกมาตาถลึงปอนขบกรามแน่นจนเป็นสันโนน สงครามเติมเชื้อต่อไปอีก แค่คุณคนเดียวตำรวจยังไม่หนำใจก็เลยเอาแฟนคุณมาร่วมวงด้วยอีกคนนึงนั่นเท่ากับว่าคุณหมดหนทางจริงๆเพราะคุณจะต้องสงสารแฟนซึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยต้องมารับเคราะห์กับคุณด้วยไอ้ชาติหมาไอ้พวกนรกถามหากูจะฆ่าพวกมึงให้หมด ใจเย็นๆครับมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดก็ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่เอาเถอะอย่างน้อยเองก็ชี้ช่องให้ข้าได้รับรู้อีกแง่มุมนึงถ้าเป็นไปอย่างที่เองว่าจริงๆแล้วก็ข้าจะนับถือเองเลยว่า ให้พี่ถูกสอบสวนที่ก่อนและค่อยขึ้นมาผมจะให้คำปรึกษาประเด็นต่อไป โอเคเว้ย ถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปตามที่ผมคาดเดาคุณจะให้การยังไงช่วยบอกหน่อยและขอให้ตรงกับความเป็นจริงด้วยผมจะแนะนำเพิ่มเติมในช่วงนี้ครับ อาคมแหงนหน้าดูเพดานห้องพลางถอนใจเฮือกใหญ่และก็เอ่ยโดยไม่มองหน้าสงครามข้ากลัวว่าเขาจะไม่เอาข้าเป็นพยานหลวงจริงแค่นั้นอาจจะเป็นหลุมพรางอะไรสักอย่าง ก็น่าคิดนะครับเอ็งบอกมาสิข้าควรจะทำยังไงเพราะเวลานี้สมองข้ามันตื้อไปหมดคิดอะไรแทบไม่ออก ก่อนที่มือปราบสิบแผ่นดินจะทันได้ให้คำแนะนำอะไรช่วงนี้สิบเวรก็เปิดประตูห้องขังโครมครามรีบพาอาคมออกไปจากห้องแล้วปิดประตูเสียงดังลั่น ลัคนารีบผวามาเกาะซี่กรง สงครามก็ลุกจากที่มายืนเกาะซี่ลูกกรงด้านในเช่นเดียวกัน ได้ความยังไงบ้างคะท่านเธอรีบถามเสียงแผ่ว หมอเนี่ยค้ายาบ้าจริงแต่ระยะนี้หยุดเพราะอยู่ในความสงสัยของตำรวจที่นี่แต่อรไทยไม่รู้เรื่องยาบ้าส่วนที่ได้ของกลางในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าน่ะไม่ใช่ของพวกเขาแน่นอน ท่านกำลังจะบอกดิฉันว่าถูกยัดของกลางใช่ เป็นฝีมือของตำรวจที่นี่ใช่ไหมคะคิดว่าต้องใช่แต่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อผมจะต้องพูดคุยกับหมอนี่ต่อไปอีกรอมันโดนสอบสวนขึ้นมาซะก่อน ตำรวจยัดยาบ้าใส่ในอาคมทำไมเหรอคะท่านลัคนาถามอีกเพื่อแลกคดียังไงเล่าความหมายของท่านก็คือถูกต้องตำรวจที่นี่ต้องการเค้นเอาความจริงเรื่องที่หมอวัชรีถูกฆ่าแล้วกันอาคมกับแฟนเป็นพยานหลวงหรือไม่ก็เบี้ยวกันตรงๆแบบหักคอไก่ แบบนี้อาคมเท่ากับเข้าถ้ำเสือมีแต่เสียก็เสียนะสิคะก็ใช่อาจจะเสียเงินก้อนโตเพื่อเอาตัวเองพ้นคุกจากคดียาบ้าแต่คดีที่ผัวพันการตายของหมอวัชรีอาจจะหลุดเพราะตำรวจที่นี่ถือว่าช่วยกันเป็นพยานหลวงให้แล้ว แบบนี้นายอาคมแทบจะคลั่งแน่นอนดิฉันเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่าตำรวจที่เนี่ยรู้ดีว่าพยานหลักฐานมัดตัวในอาคมเรื่องหมอวัชรีไม่ได้แน่แล้วเลยใช้วิธียัดยาบ้าให้จากนั้นตำรวจก็ได้ทั้งเบาะแสการตายของหมอวัชรีและได้เงินจากการซื้อออกจากคุกของนายอาคมและก็นางสาวอรทัย นั่นแหละถูกต้องที่สุดเลย แบบนี้ท่านจะช่วยนายอาคมไหมคะต้องช่วยสิเพราะเขาถูกกลั่นแกล้งซึ่งผมเกลียดมาก มือปราบสิบแผ่นดินเน้นอย่างชัดเจน แต่นายอาคมก็ค้ายาบ้าจริงๆนี่คะสมควรถูกดำเนินคดีไม่ได้หรอกเขาหยุดค้าไปแล้วหลายวันเราจะไปเอาเรื่องเก่าของเขามาเป็นเรื่องเดียวกันไม่ได้ในทางคดีจะต้องได้ของกลางณปัจจุบันแต่ของกลางที่ได้นะถูกนำมายัดให้มันไม่ถูกต้องตรงนี้เพราะฉะนั้นผมจะช่วยนายอาคมตรงประเด็นถูกยัดของกลาง แล้วท่านนายตำรวจที่นี่เป็นคนกระทำล่ะคะใหญ่แค่ไหนผมก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด และประเด็นที่นายอาคมเกี่ยวข้องกับการตายของหมอวัชรีท่านแยบดูหรือยังคะแยบแล้วหมอนี่มีแนวโน้มจะรู้เห็นแต่จะแค่ไหนยังไงมันยังไม่ยอมเผยให้ผมทราบแต่กลับตะคอกใส่ผมว่าเองอย่ารู้ดีกว่านี้เลยประเดี๋ยวผมจะต้องเจาะลึกให้ได้แต่ก็เป็นไปอย่างแนบเนียนและก็รอบคอบสุขุมนุ่มลึกไม่เช่นนั้นมันจะรู้ตัวคุณอยู่ข้างนอกระวังเหตุการณ์ให้ดีก็แล้วกันด้วย ค่ะ ลัคนาสะดุ้งเฮือกเมื่อเสียงห้าวดังขึ้นข้างหลังเฮ้ยไม่ใช่เวลาเยี่ยมถอยออกมาเดี๋ยวจับยัดห้องขังอีกคนล็อก เธอหันไปมองพลางรีบถอยออกห่างประตูห้องขังไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น จ่าสิบตำรวจทองและสิบตำรวจโทสุจิตที่ถีบมือปราบสิบแผ่นดินเมื่อคืนที่หน้าโรงพักนั่นเอง โดยที่ผู้หมวดสุจิตเป็นคนตะคอกเสียงดังเพราะเป็นตำรวจร่างใหญ่ผิวเหมือนเหล็กหมกไฟ ชั้นประทวนทั้งสองหน้าถมึงทึงมองลัคนาด้วยสายตาเอาเรื่องแต่ทั้งสองก็รีบเข้าประชิดประตูลูกกรงห้องขังมองเข้าไปข้างในพบว่าคนข้างในนั้นผมยุ่งปลกหน้าสวมแว่นตาสีชามองยังไงก็มองไม่ออกว่าเป็นมือปราบสิบทิศ ไอ้สัตว์มึงร้องเรียนเจ้านายกูว่ากูซ้อมมึงอย่างนั้นหรือวะ สิบตำรวจโทสุจิตตะคอกถามเปล่านะมึงยังจะปฏิเสธอีก กูไม่ได้ปฏิเสธฮะนี่มึงกูใส่ตำรวจหรือวะ ผู้หมู่ห้าวเสียงดังลั่นตาถลึงปอนเมื่อเจอการตอบโต้ที่ไม่ได้เกรงกลัวต่อศักดิ์ศรีของตำรวจแม้แต่น้อย ตำรวจไม่ใช่เทวดาพญาอินทร์นี่ว่า อีกอย่างหนึ่งเหมือนพูดกูก็กูก่อนกูก็มึงกูกลับไปสิวะจริงๆแล้วกูเป็นเจ้านายของมึงซะด้วยซ้ำไอ้สัตว์หัวหมองั้นเหรอดีคืนนี้มึงโดนแน่ สิบตำรวจโทสุจิตตะเบงเสียงพร้อมทั้งชี้หน้าเหยงๆ ช้าไปไอ้ตำรวจเฮงซวยเอากูออกไปซ้อมเดี๋ยวนี้เลยสิวะหรือไม่มึงไปขอกุญแจจากสิบเวนไขเข้ามาซัดกับกูในห้องนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยมึงนั่นแหละโคตรเหี้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนครูอาจารย์ที่โรงเรียนตำรวจก็ละเลยการอบรมบ่มนิสัยมึงถึงได้เป็นตำรวจเหี้ยๆตะคอกใส่ประชาชนแบบนี้กูเสียดายเงินที่ประชาชนเสียภาษีให้มึงแดกหากับเสียดายเครื่องแบบตำรวจอันงามสง่าที่มาสวมใส่ร่างคนจันไรอย่างมึง มือปราบสิบแผ่นดินฉะสิบตำรวจโทเสียงดังลั่นจนตำรวจหลายนายที่อยู่บริเวณชั้นสองของโรงพักผวาเข้ามาออกันที่หน้าประตูห้องขังโดยพยายามมองเข้าไปข้างในซึ่งก็เห็นเพียงหนุ่มใหญ่รูปร่างสูงสง่าผมเผ้ารุงรังปล่องหน้าสวมแว่นตาสีชาสวมเสื้อผ้าเหมือนคนเดินป่าคนหนึ่งเท่านั้น ไอ้จิตทำไมปล่อยให้ไอ้ขี้ยาด่าเปล่าๆออได้วะแม่งเสียศักดิ์ศรีหมดโว้ย สิบตำรวจเอกนายหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่เอ่ยเสียงกร้าว ผมกำลังจะสั่งสอนมันอยู่นี่แหละ เอาละเอาละ จ่าสิบตำรวจทองซึ่งเป็นผู้จับกุมร่วม สิบตำรวจโทสุจิตรีบเบรกเหตุการณ์โดยเอ่ยกับทุกคนในที่นั้นว่าไม่มีอะไรน่าข้าก็มูจิตมาถามไถ่ไอ้นี่นิดนึงแค่นั้นแหละ ตำรวจหลายนายในที่นั้นพยักหน้ารับรู้แต่ก็ไม่มีใครขยับหนีคงยืนดูว่าจ่าทองกับหมู่สุจิตจะพูดอะไรกับผู้ต้องหาขี้ยาอีกจึงเงียบงันกันไปหมด สิบตำรวจโทสุจิตเองทำท่าฮึดฮัดไม่คาดคิดว่าผู้ต้องหาขี้ยาคนหนึ่งจะตอบโต้เขาอย่างถึงพริกถึงขิงเจ็บแสบด้วยเพราะชั่วชีวิตการเป็นตำรวจมาไม่เคยมีผู้ต้องหาคนใดจะกล้าตอบโต้เขาถึงเพียงนี้ จึงทั้งข้างแค้นและเสียหน้าเฮ้ยข้าพูดดีก็เองแล้วนะ จ่าสิบตำรวจทองตะโกนเบาๆเข้าไปในห้องขังครับจ่าพูดดีกับผมผมก็จะพูดดีตอบเชกเช่นเราไหว้คนอื่นก่อนเขาก็จะไหว้ตอบเราจ่าถามมาเถอะครับ มือปราบสิบแผ่นดินตอบโต้สุภาพขึ้น เอ็งฟ้องเจ้านายข้าเหรอว่าข้าก็โมจิตซ้อมเอง ผมไม่ได้ฟ้องว่าซ้อม มึงยังจะปฏิเสธอีก เฮ้ยจิตเงียบที่วะเดี๋ยวก็ไม่รู้เรื่องกันหรอก จ่าทองหันมาปรามผู้หมู่เลือดร้อนแล้วหันกลับไปทางผู้ต้องหา ทำไมปฏิเสธวะลูกผู้ชายจริงต้องพูดตามตรงสิ จ่าฟังผมไม่จบก่อนสิครับผมกำลังจะบอกว่าผมไม่ได้ฟ้องผู้บังคับบัญชาของจ่าว่าผมโดนซ้อมแต่ผมฟ้องว่าจ่าทองฉุดกระชากใช้กิริยาวาจากับผมเหมือนโจรป่าหรือโจรในเครื่องแบบทั้งทั้งที่ผมเป็นแค่ผู้ต้องหาซึ่งรัฐธรรมนูญให้สันนิษฐานว่ายังไม่ผิด ส่วนสิบตำรวจโทสุเจตนั้นทำร้ายร่างกายผมโดยถีบเข้าหน้าอกผมหนึ่งทีกับบีบคอผมจนผมแทบหายใจไม่ออกและยังฉุดกระชากลากถูผมเยี่ยงสัตว์ป่าการกระทำของสิบตำรวจโทสุจิตคราวนี้ไม่ผิดอันธพาลในเครื่องแบบและตำรวจผู้นี้ไร้จรรยามารยาทไร้ซึ่งระเบียบวินัยอันดีงามของตำรวจซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจกำลังทำโครงการโรงพักเพื่อประชาชนการกระทำของจ่าทองและกรมสุจิตคราวนี้ร้อยตำรวจเอกอังกูลสุนทรปิติและร้อยตำรวจโทหญิงลัคนาจันยาวิไลรู้เห็นตลอดผมจึงร้องเรียนต่อมือปราบสิบแผ่นดินไปหมดแล้วเมื่อคืนท่านรับปากว่าจะมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองครับ ชิบหายแล้วจ่าสิบตำรวจทองหลุดปากออกมาโดยอัตโนมัติ สิบตำรวจโทสุจิตเองก็หน้าเปลี่ยนสีเช่นกันแต่ก็ตะคอกถามเข้าไปในห้องขัง